ครับสวัสดีครับอืมวันนี้พบกับผมนะครับทนายวิเศษ สุราทนายความจังหวัดสกลนคร อ่าวันนี้เราจะมาเล่า เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการบังคับคดีนะครับอ่าหลายท่านอาจจะมีปัญหานะครับว่า จำเลยเนี่ย ขายที่ดินที่มีโฉนดให้ท่านแล้วแต่จำเลยเนี่ยไม่ได้โอนแล้วก็เจ้าหนี้อ่าก็คือโจทก์นำเรื่อง ตั้งเรื่องไปยึดทรัพย์บังคับคดีก็ยึดที่ดินของท่านนะแต่มันมีชื่อของจำเลยเป็นเจ้าของโฉนดอย่างเงี้ยครับแนวทางการแก้ไขนะครับถ้าโดย ปกติแล้วก็ถ้าท่านเนี่ยนะพอได้รับ หมายแจ้งยึดเขาจะติดไว้หน้าที่ดิน ในกรณีเนี้ยให้ท่านปรึกษาทนายนะทนายในพื้นที่ดูว่าจะมีแนวทางการแก้ปัญหายังไง ในเบื้องต้นแต่ในส่วนของตัวผมนะทนายวิเศษถ้าเกิดในลักษณะนี้ผมก็จะสอบถามก่อนว่าในส่วนของข้อเท็จจริงถ้าในกรณีที่ท่านซื้อที่ดินมาในขณะที่เป็นโฉนดแต่มันไม่ได้โอนกันแล้วก็ท่านครอบครองมาเกินสิบปีแล้วแล้วภายหลังนี่มีเจ้าหนี้มาทำการ ทำเรื่องยึดทรัพย์บังคับคดีในส่วนนี้ท่านสามารถยื่นคำร้องนะครับขอให้ปล่อยทรัพย์ได้โดยยื่นคำร้อง ต่อศาลภายในหกสิบวันนับแต่วันที่ยึดอันนี้กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าต้องยื่นภายในหกสิบวันนับแต่วันที่ยึดแต่ทั้งนี้ถ้าเกิดท่านไม่รู้เนาะไม่รู้ว่าถูกยึดสมมติว่าที่ดินบริเวณนั้นเป็นที่นาที่อะไรแต่ท่านไม่รู้ว่ามีการยึดอันเนี้ย ท่านก็สามารถยื่นได้ในอีกครั้งหนึ่งก็คือ ภายในเจ็ดวันเนาะอันนี้ ภายในเจ็ดวัน นับแต่ท่านทราบพฤติการเหล่านั้นแต่ทั้งนี้ก็ต้องก่อนขายทอดตลาดนะอืมทั้งนี้ก็ต้องก่อนเจ้าพนักงานได้ทำการขายทอดตลาดเนาะถ้าเกิดมีการขายทอดตลาดแล้วท่านจะไปยื่นไม่ได้นะครับอันนี้ศาลจะตัดสิทธิ์ของท่านเลยทนายก็ฝากไว้นะท่านใดที่ครอบครองนะครอบครองที่ดินไม่ว่าจะเป็นนสามไม่ว่าเป็นโฉนดเนาะ ที่เป็นชื่อบุคคลอื่นแล้วบุคคลเหล่านั้นน่ะตกเป็นจำเลยในคดี แพ้คดีมาแล้วก็ถูกนำยึดทรัพย์บังคับคดี ท่านที่ครอบครองอยู่ ท่านสามารถ ยื่นคำร้องขอให้ศาลปล่อยได้นะปรึกษาทนายใกล้ ตัวท่านใกล้บ้านท่านก็ได้ถ้า ติดขัดยังไงก็ลองโทรปรึกษาผมก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรก็ทนายเดี๋ยวทนายแนะนำให้ วันนี้ก็ฝากไว้เกี่ยวกับการยื่นขอให้ปล่อย ทรัพย์ จากการยึดของเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับครับสวัสดีครับ